สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด วันนี้ลุงจะมาอัปเดต ความ ก้าวหน้าของระบบเสริมพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ สถานปฏิบัติวิปัสสนาอนัตตารามถ้ำบัว เชียงดาวนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะ เอ่อ อันนี้ลุงก็มีอุปกรณ์มาเพิ่ม สองสาม อย่าง ตัวนี้ก็เป็น เบรกเกอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ เอาติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็เป็น solid state relay ก็เปลี่ยนจากตัวเก่าก็เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น power relay กระแสตรง ตัวนี้เป็น solid state relay กระแสสลับ อันนี้เป็นกระแสตรงนะครับ อันนี้เป็นเครื่องควบคุมการทำงานของ power relay กระแสตรง ด้านล่างเนี่ย ไฟฟ้าจากแผงพลังงานแสงอาทิตย์ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ย สองแผงเนี่ยนะครับ ขนาดรวมวัตต์ทั้งหมดคือ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์โดยประมาณนะอืม ก็จะเข้ามาทางด้านล่าง แล้วก็ ตัวแผงโมดูลตัวนี้นะครับ สูงตัดต่ำต่อเนี่ย มันจะบังคับให้ไฟจาก แผงพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย เข้าไปยัง Solar Charger Controller ตัวนี้นะครับ ในกรณีที่ไฟฟ้าพลังงานแสง ในในกรณีที่แบตเตอรี่เต็ม แบตเตอรี่เต็มมันมาจาก main breaker ใหญ่ มาต่อเข้าที่ Solid Box Terminal แล้วมาต่อเข้าที่ขั้วแบตเตอรี่บวกลบของตัว Solar Charge Controller แต่กรณีที่แบตเต็มนะครับ เราเซตไว้ ยี่สิบเจ็ด โวลต์เนี่ยนะครับ ตัวสูงตัดต่ำต่อสูงตัดเนี่ยจะทำงาน ไม่จ่ายกระแสไฟไปให้ไปเลี้ยงคอยของ power relay เพราะฉะนั้นแล้วหน้า contact นี้จะจาก สายไฟที่ไปยังตัว พี วี นะครับขั้ว พี วี ของตัว Solar Charge Controller ก็จะ ถูกตัดไปเส้นหนึ่ง ไฟไม่ครบวงจรนะครับ มันก็จะไม่ชาร์จ ก็เป็นการ protect เอาไว้เพราะว่า ทราบมาว่าไอ้ตัว Power เอ็ม อาร์ รุ่นนี้มันชอบไหล คุมไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับ ทีนี้ภาคการจ่ายไฟนี่ก็เหมือนกัน ไฟ จากแบตเตอรี่ซึ่งเป็นสองเส้นเนี่ยมาต่อเข้าที่แบตเตอรี่ terminal ของตัว Solar Charger ซึ่งเป็นจุดเดียวกับตัว Solid Box Terminal เป็นจุดเดียวกับตัว Main Breaker ตัวนี้นะครับ ซึ่งต่อไปยังแบตเตอรี่แบงค์นะ ตัวนี้ก็จะทำการ สั่งการทำงานหรือหยุดการทำงานของรีเลย์ ถ้าตัวนี้ก็คือว่า ต่ำตัดสูงต่อถ้าหากว่าโวลต์ตก เช่นเหลืออยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสามโวลต์ ยี่สิบสามจุดแปดโวลต์ต่างๆเนี่ยมันก็จะตัดรีเลย์ตัวนี้จะตัดเพราะฉะนั้นแล้วไฟที่ออกมาจากตัวอินเวอร์เตอร์ เนี่ยนะผ่านตัว Sino timer เนี่ยนะครับ มันก็จะขาดไปเส้นหนึ่ง เมื่อขาดไปเส้นหนึ่งแล้วที่ไปครั้งไปยังเบรกเกอร์ที่เป็น output เนี่ยมันก็จะ ไม่ครบวงจร ไฟก็จะไม่จ่าย นะครับ ส่วน Sino timer ตัวนี้ก็เรียนให้ทราบแล้วว่า มันมีหน้าที่ในการควบคุมการใช้กระแสเกิน โวลต์สูงหรือต่ำจนเกินไปอย่างนี้นะครับเราตั้งได้ตั้งโปรแกรมได้เช่นว่าถ้ามีการใช้กระแสเกิน เอ่อสิบแอมป์นะครับสิบแอมป์เนี่ยนะมันก็จะตัดทันที เพราะว่าไฟระบบเสริมนี่เป็นเฉพาะใช้สำหรับงานส่องสว่างเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ใช้กับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินกำลังวัตต์สูง ก็ใช้ได้ไม่เกิน หนึ่งพัน วัตต์ นะครับเอ่อขอโทษทีใช้ได้ไม่เกิน สองพัน วัตต์ ประมาณสิบแอมป์นะไอเบรกเกอร์นี่ก็เป็นเบรกเกอร์สิบแอมป์ นะครับในกรณีที่มีการใช้เอ่อเกินหนึ่ง เอ่อเกินสิบแอมป์เนี่ยตัวนี้ก็จะตัดการทำงานแต่ก็สามารถจะ restart ได้ใหม่แต่ตัวนี้ต้องใช้มือมา ควบคุมนะมันตัดแล้วต้องเอามือเอา มือมาโยกขึ้นนะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ในการที่จะ ทำทำทำบุญทำกุศลนะครับก็ทั้งหมดนี้ก็ได้มาด้วยความ ร่วมแรงร่วมใจเสียสละของ ญาติธรรมสมาชิกทุกท่านและผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคในโครงการ ทำ พลังงานแสงอาทิตย์ถวายเป็นพุทธบูชาสำหรับ สถานปฏิบัติ วิปัสสนา สถานวิปัสสนานะครับอนัตตารามถ้ำวัวเชียงดาวนะครับก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้ร่วมบริจาคทรัพย์ตามกำลังศรัทธาได้โปรดมีปิติสมนัสในบุญที่จะเกิดขึ้น ซึ่งจะได้ได้นำไปถวายประมาณ กลางเดือนประมาณนะครับมกราคมปีหน้านะครับ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ที่ท่านถึงแม้จะไม่ได้ร่วมทำบุญก็ขอให้ร่วมอนุโมทนาบุญท่านก็จะได้บุญเหมือนกันนะครับสวัสดีครับ